สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของการพันกริปนะคะ เดี๋ยววันนี้ jongnow จะมาสอนวิธีพันกริปแบบง่ายๆ ที่เพื่อนๆสามารถดูแล้วก็ทำตามได้แน่นอนค่ะ
วิธีการพันกิฟก็ง่ายๆค่ะ มันจะมีอยู่สองด้านนะคะ ด้านที่มีสติกเกอร์กับด้านที่ไม่มีสติกเกอร์นะคะ ทีนี้ในคู่มือของ Yonex เนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้นำด้านสติกเกอร์นะคะ แปะลงไปแบบนี้เลย แล้วก็พันลงมาเรื่อยๆนะคะ แต่ทีนี้พอสุดท้ายปลายทางเนี่ย มันก็จะต้องใช้เหมือนกรรไกรนะคะ ตัดให้มันสวยแล้วค่อยแปะเทปลงมาอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าทีนี้ก็จะมารีวิวให้เห็นว่าถ้าจะใช้กริปพันแบบไม่ไม่ง้อกรรไกร รูปแบบนึงที่คนมักจะพันกิฟกันแบบปกตินะคะ ก็คือว่าพันไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ใช้ด้านที่ไม่มีสติกเกอร์นะคะ พันลงไปก่อนแล้วก็ ม้วนเข้าหาตัวเรานะคะ มันสามารถพันกิฟได้อีกรูปแบบนึงนะคะ ที่เน้นตรงปลายด้ามเนี่ยให้มันอ้วนๆนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องพับครึ่งของด้านกิฟเข้ามาก่อนนะคะ และหลังจากนั้นพันเข้าไปหนึ่งทบค่ะ แล้วก็ค่อยๆคลี่นะคะ ตรงที่เราพันทับขึ้นมานะคะ ค่อยๆคลี่ออกมานะคะ แล้วก็พันไปเรื่อยๆ ตามที่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความอ้วนความสม่ำเสมอของตัวกริปที่เราพันเนี่ยนะคะ เราอยากต้องการหนาขนาดไหนหรือบางขนาดไหนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถ เลือกได้ตามความชอบเลยนะคะ ส่วนสำหรับแหวนเนี่ยแหวนจะชอบกริปที่บางๆหน่อยนะคะ เพราะว่าสามารถเหมือนแบบอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ สำหรับแหวนเนี่ยอันนี้จับง่ายที่สุดนะคะ แล้วแต่ความชอบความสะดวก ทีนี้พอมันประสุดตรงเขาเรียกว่าด้ามจับแล้วนะคะ อ่ะแบบนี้ ง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่ติดสติกเกอร์ลงไปนะคะ ตัวสติกเกอร์ที่จะเป็นด้ามของ Yonex นะคะ ที่เขาแถมมาให้เนี่ย เราอาจจะแบบไม่ต้องใช้ก็ได้ แบบแค่นี้แหละค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้กริปที่แบบสวยงาม เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะ ตรงตรงปลายด้ามที่ติดกับตัว Yonex นะคะ ตรงนี้มันก็จะอุ้มๆขึ้นมานิดนึงนะคะ สาเหตุที่แหวนชอบแบบนี้ เพราะว่าเวลาที่เราไปตบนะคะ เราก็จะสามารถเลื่อนไม้ลงมาได้ แล้วเราก็จะรู้ว่า อ้าว นี่แหละค่ะ สุดปลายด้ามแล้วนะคะ บางคนที่ชอบแบบนี้ก็ลองนำไปทำดูนะคะ